น้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
คนมันจะเมาจะเหยียบจะเบรกก็ไม่มิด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 เจอกันที่มิตรนิยม
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ทั่วโลกเลือกสรรและไว้วางใจ BSC International Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซื่อสัตย์อร่อยไม่มีผงชูรส
สวัสดีครับ
เราจะเผย
เราจะแผ่
เราจะแส่
ทุกข้อสงสัยใน
มิตรนิยม
เฮ้ย
ไหนอะโหลดได้ยังเรียบร้อยยัง
อย่างนั้นเลยโอ้โห
ล่ำจริงๆนะเนี่ย
ไอ้ยะอะไรอะ
อะไรล่ำ
น่ากลัวมาก
ไม่ค่อยอยากดูเลยนะเราอะ
พี่ฮะกระชากเพื่อนออกไกลขนาดนั้นช่วงนี้ของขาดเลยฮะ
เฮ้ยไปนั่งดูจ่าๆดีกว่ามา นั่งดูให้เห็น
ไม่ใช่ว่าไม่อยากดูนะอยากดูจ่า
ได้ยินเป็นลูกเป็นล่ำอะไรไม่ได้เลยนะ
ต้องดูลูกนี้
ไหนยังไงไหนเล่ามาสิอะไร
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทราบด้วยดีกว่าที่เราดูคลิปอยู่เนี่ยนะฮะเป็นรูปของเป็นคลิปของเด็กคนหนึ่งอายุ7 ขวบเท่านั้นเอง มีกล้ามแบบแน่นปึ๊กเลย
โอ้โห
เด็กคนนี้นะฮะเป็นชาวบัลแกเรียนะครับชื่อว่ากิโอเรียโนสโต
นี่7 ขวบแล้วฮะ
7 ขวบ
ตายแล้ว
คือพ่อของน้องคนนี้เนี่ยนะฮะผมโทรไปคุยกับเขามาแล้ว
โทรคุยกับเขารู้เรื่องเหรอ
บัลแกเรีย
คุยยังไงคุยยังไง
ฮัลโหล
ฮัลโหลแล้วไงอีก
แอปกัชชัย
แต่เขาบอกเขาว่าไง
เขาบอกขายเขาบอกขาย
ไม่คุณดูท่าเขาสิไม่ธรรมดานะคุณกาย
คือพ่อน้องคนนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยต้องคอยฝึกสอนน้องคนนี้อยู่นานมากตั้งแต่อายุ2 ขวบเขาบอกว่าเขาเนี่ยต้องไปควบคุมด้วยตัวเองเลยนะครับที่สำคัญน้องคนนี้เนี่ยได้ลงกินเนสบุ๊กด้วยนะครับว่าเป็นเด็กที่อายุน้อยสุดแล้วก็มีกล้ามที่แบบว่าแน่นขนาดนี้
ลงไปเถอะลงไปเถอะ
มันมีผลต่อร่างกายไหมล่ะ
ผลต่อร่างกายเนี่ยต้องมีนะคะดิฉันในฐานะเป็นแม่แล้วเคยรู้เรื่องนี้มาคือรู้งูปลาปลาแต่ได้ไปถามอาจารย์หมอแล้วนะคะ
อาจารย์หมอ
แพทย์หญิงจารุวรรณนะคะแพทย์หญิงจารุวรรณ กิติโสภิตนะคะเป็นกุมารแพทย์นะคะด้านพัฒนาการพฤติกรรมเด็กสายตรงเลยโรงพยาบาลรามาธิบดีท่านบอกไว้ว่า
คือพี่ไปคุยที่โรงพยาบาลเลยเหรอ
ไปถามท่าน
แล้วรอบนั้นเขาไม่จับเป็นอาจารย์ใหญ่เหรอครับ
ไม่เดินเข้าโรงพยาบาลอาจารย์ใหญ่มาพวกเราวันดีแล้ว
ยังไม่ตาย
อ๋อยังไม่ตาย
ยังไงฮะบอกไง
ไม่จริงๆแล้วถ้าเด็กยังเติบโตนี่เท่าที่รู้มาเพราะฉะนั้นก็ไม่ให้แฟรงกี้เล่นยิมเหมือนกันเล่นกีฬาอื่นนะเด็กที่ยังไม่เติบโตเต็มที่นะก็ตรงกับที่อาจารย์หมอบอกมาเหมือนกันนะคะจริงๆไม่ควรเพาะกาย
จะแคละ
เด็กกินอาหารเข้าไปเนี่ยนะคะแทนที่อาหารจะไปเสริมสร้างกระดูกกระเดี่ยวเด็กให้มันเจริญเติบโตสูงไปเพาะเป็นกล้ามสังเกตไหมพวกเล่นกล้ามจะกินโปรตีนมันไปอยู่ตรงกล้ามหมด
คืออาจจะแคละได้
แคละได้มีสิทธิ์ค่ะมีสิทธิ์กระดูกจะไม่เติบโต
ไม่ได้แคละอย่างนี้นะ
แค่ขนมครกเหรอ
ก็
ไม่ใช่แคะอย่างนี้นะ
รอดูว่ามันจะเล่นหรือเปล่า
แคระ
ตัวเตี้ย
แคะนี่
แคระ
แคระแคระ
แคระ
แคะตัวนี้
เออผมก็รอดูมันจะเล่นไหมนะ
ไม่แต่ถ้า นี่ถ้าแคะคือแคะงี้แต่ถ้าแคระก็ดีโตขึ้นมาทำก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคระอร่อย
ครับ
ครับ
มาก
ไม่ต้องเล่น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้อาจจะแคระได้นะคะเพราะกระดูกไม่เติบโตไม่พัฒนา
เออ
ครับ
นะคะแล้วก็ทำให้หยุดการเติบโตเด็กอาจจะเป็น ไม่อยากจะพูดเลยอตลอ้วนเตี้ยล่ำ
ใช่มันทั้ง
อ๋อ
เพราะเด็กไม่มีพัฒนาจริงๆไม่ควรต้องให้เด็กเติบโตเต็มที่ก่อน
เตี้ยทั้งอ้วนทั้งล่ำ
เออ
แล้วค่อยไปเพาะ
อย่าไปทำแล้วกันอย่าไปทำ
นี่เลยโทรหาพ่อเลยฮัลโหลฮัลโหล นี่สังเวียนเหรอลูกแก
ไม่ใช่ชาวบัลแกเรีย
อ๋อนึก
ชาวบังกาเรีย
ว่าพ่อชื่อสังเวียน
นี่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
หูไม่ค่อยดี
พี่จะไปไหว้วานให้ไอ้หนุ่มโทรไปเนี่ยนะผมบอกได้เลยอย่าไปวาน
นี่ไง
ผมไปเที่ยวต่างประเทศมันเวลามันสั่งเป็ดกินมันสั่งบอกกาบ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  มันสั่งกาบกาบเมื่อไหร่จะได้กินอ่ะผมงงอ่ะ
You know
ก็ได้เลยไง
กาบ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 ออนไลน์ออนไลน์กาบกาบ้
นี่ แล วผมไปเสร็จผมหนุ่มๆอยากกินเก๊กฮวยไอ้หนุ่มสั่งเลย
สั่งเลย
Yellow water
น้ำสีเหลืองๆอ่ะดีไหม
อย่าไปพึ่งพามันไม่เอาไม่เอา
แล้วข้าวหมู ข้าวหมูข้าวหมู
เออฮะเอาหมู
ข้าวหมูแดง
อูดอูดบอกอูดอูด
ไลอูดอูด
ไม่บอกอูดอูดอูด
เออเห็นไหม
พอกเพิกไม่พูดพอกคือพูดไป
อ่ะ
ไม่เอา
ในคนฮ่องกงไม่รู้จัก
ถ้าวัววัววัว
เออ
โง่
อ่ะข้าวหน้าหมา
ไปกับกันชัยรับรองไม่หิวตายแต่โดนกระทืบตาย
โดนกระทืบตายเพราะคุณไม่รู้เรื่อง
แต่ก็ต้องบอกนะคะจริงๆยังไม่
เออ
ครับ
ควรนะอันนี้ก็ถือว่าคุณพ่อคุณแม่เขาดูแลของเขาอยู่
เออ อันนี้ยังไม่เด็ดผมมีคลิปเด็ดกว่านี้
ไม่ว่ามีอะไรอีกอะ
อะไรมีอีกเด็ดนี้เหรอ
การออกกำลังกาย
ฮะ
ออกกำลังกายไม่ใช่นี้แล้วนะ
อยากดูไหม หวาดเสียวมากที่สุดในโลก
ไหน
คือมีกลุ่มวัยรุ่นนะครับเขาไปรวมตัวกันนะแล้วเขาก็ปีนไปบนหอคอยนะครับสูงนะครับประมาณ10ชั้น
ครับ
หอคอย 10 ชั้นเหรอ
ดูสิ นี่ดูสิดูสิเห็นไหม
คุณก๊อฟเขาไม่มีอะไร safe เลยนี่
ก็ใช่เลยฮะเนี่ย
เฮ้ย
อันนี้อตรไงอุตริไง
อันตรายด้วย
อันตรายด้วย
ด้วยอันตรายด้วยดูดิปล่อยมือเห็นเปล่าพี่เห็นเปล่าจังหวะกระเด้งไปแล้วปล่อยมือ
150เมตรความสูง เฮ้ย
เฮ้ย
โหไม่ไหวเลยนะเนี่ย
โอ้โหไม่ safe เลยนะ
อันนี้ให้เอามาดูเป็นตัวอย่างว่ามันไม่ดีนะครับอย่าเอาไปทำตามเด็ดขาดนะ
โห โอ้ my god
อันตรายมาก
คือนี่ถ้าตกไปตายเลยนะ
โอ้โห
ตายเลยสิคุณ
ตายเลย
ไม่มีทางรอดอยู่แล้ว
หนุ่ม
โหแล้วนี่ลมก็แรงเดี๋ยวยืนขนาดเนี้ย
ใช่ฮะ อันนี้ให้มาดูกันเล่นๆนะครับ
เพื่ออย่าทำตาม
ว่าอย่าทำตาม
โอ้โหนี่ใช่ป่ะแค่ผมชมผมดูแค่ตรงนี้นะ
ใจวูบเลยใช่ไหม
ตรงไหนตรงไหนเสียว
ก้นผมแวบ
โอ้ยสิ
ตรงไหนนะ
ก้น
ก้นแวบ
ก้นหรือเรียกว่าหู
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มัน
รูด
แวบ
ไม่ผมเคยได้ยินว่าเสียวถึงหน้าท้องน้อยเนี่ยมีแต่ว่าไอ้เสียวถึงรูตูสเนี่ยไม่เคยได้ยิน
เออ
เล่นอะไรอย่างเงี้ย
ห้ามไปเล่นเด็ดขาดนะอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่เอานะฮะ
ห้ามอันนี้ห้ามเอามาให้ดูเป็นอุทาหรณ์เฉยๆนะคะ
ครับ หอนหอนหอน
หอน
โอเคค่ะ
ช่วงหน้าอย่างนี้ดีกว่าช่วงหน้าเลยนะฮะ
ไม่ได้เลย
ครับ
เราจะกลับมาพบกับหนึ่งเดียวสำหรับอาชีพนี้ที่มีในเมืองไทย แต่ก่อนจะไปพักโฆษณาเรามีข่าวช็อปสินค้าราคาถูกมาฝากครับ กลับมาครั้งกับงานช้อปปิ้งของกินของใช้ในราคาสุดพิเศษ สหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ 16 ภายใต้แนวคิดรักโลกของเรา 2555 ระหว่างวันที่ 28-1 กรกฎาคม 2555 ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เพื่อช่วยให้กับผู้บริโภคได้ซื้อสินค้าราคาประหยัดในยุคของแพงกับสินค้านานาชนิดของเครือสหพัฒน์ในราคาพิเศษสุด และในงานนี้ได้รับเกียรติจากคุณนาตาลีเกโบวา brand ambassador ผลิตภัณฑ์ BSC International เยี่ยมชมบูธสินค้าภายใต้ BSC ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องสำอางรองเท้ากระเป๋า
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 16 นะฮะก็เท่ากับจัดมา 16 ปีนะเราก็จัดมาตลอดนะเราก็พยายามพัฒนาให้ทุกๆ ครั้งเนี่ยมีดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะแล้วทุกครั้งก็จะมีอะไรใหม่ๆที่เรา สรรสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้งานนี้เป็นงานที่คนสนใจประชาชนนี่จะได้มีโอกาส ซื้อของในราคาพิเศษราคาถูกพิเศษนะฮะไม่มีแพงพิเศษมีแต่ถูกพิเศษ
มิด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 เจอกันที่มิตรนิยม